เอาแล้วครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม shinobi นะครับ โอเคนะครับ เกมนี้เป็นเกมนินจานะครับ เป็นเกมสมัย Play 2นะครับ วันนี้ ก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับว่า มันจะเป็นไงนะเห็นเกมนี้เขาบอกว่าเล่นยากนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันเล่นยากไหม อันนี้แค่มาแบบว่าเล่น gameplay ดูเฉยๆนะครับ คิดถึงมาก็มีเรื่องฟันกันเลยโอ้โห ก็มันมีบางช็อตอาจจะหน่วงๆมาบ้างนะเพราะว่ามันผมอัดคลิปด้วยไง
The corpses of the Oboro are being used against me. These talismans. I shall have my revenge.
โอเคนะครับ น่าจะได้เวลาเล่นแล้ว มา เลย ถึงมาก็ฟันดาบก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมฟันดาบนะครับ สี่เหลี่ยมฟันดาบนะครับ ผมใช้คีย์บอร์ดเล่นนะครับ อุ้ย ฟันไปดิ โอเค อันนี้ปลดล็อกแล้ว ไปต่อฟันทำลายข้าวของ มา มาดิ เดี๋ยววะ เฮ้ยเอ้ยหมา ใช่หมาเปล่าวะเนี่ย เอา นิ่งไปเลย หมาอีกแล้ว พุ่งเข้าไปฟัน โอ้โหทีเดียวเลย อีกลูกแล้ว หมาอยู่ไหนวะเอ้ยคนอยู่ไหน หาคนไม่เจอนะครับ ไหนวะเนี่ยดาวกระจายครับดูดาวกระจายนี่ครับดูถ้ามาดาวกระจายเอ้ยหมาอีกแล้ว โอเค เอ้ยไม่ใช่กดผิด ฟัน กระโดดกดโอ ก็ลืมไปมามุมกล้องอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับอุ้ยเดี๋ยวมุมกล้องไม่ค่อยดีเลยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวดิเดี๋ยวอุ้ย เดี๋ยวดิเฮ้ย มุมกล้อง เอางี้ดิ เอาสิให้ดาวกระจาย โอเคมีใครจะสู้กับเราอีกไหม จะสู้ไหมเฮ้ยคัมภีร์ เก็บคัมภีร์มา เอ้ยไม่ใช่เลย กด X เป็นการพุ่งตัวนะครับ กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดดเอาไม่ได้ อยู่ไหนมันเนี่ยโดดโดดโดดไม่ได้ โอ้ยเอากดผิดอีก มันไม่มีทางไปอะเนี่ย ไม่มีทางไปเลยครับ อ๋อ นี่ไงทางไปอยู่นี่ ฟันกล่องให้หมด นิ่งไป อุ้ย ไม่โดน เอาหมาก่อน เอาหมาก่อน นี่ก็ยุ่งจังเลย มีท่าด้วย นี่ก็ยุ่งจังเลยเนี่ยฮะ มันก็ลื่นนะเนี่ย ลื่นกันนะ ไม่หน่วงเท่าไหร่ นิ่งเลย นิ่งเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุยหุยอะไรวะ มาดิ ไอ้นู่นอุ้ยเฮ้ยโดนยิงเปล่า เอาฟันมั่วแล้วตอนนี้ อ่ะไม่โดนอีก โอ้โห เอาดิ ฟันมั่วแล้วฟันมั่วแล้วตอนนี้ รถถังมานั้นฟันสับเข้าไป ทำลายรถถังนี่ ทำลาย อุ้ยอุ้ย จ่อหน้าเต็มๆมาฟันเลยตรงนี้แหละ ขาดครึ่งท่อนเลย ทำลายข้าวของ ทำลายข้าวของอ้าวไม่โดนอีก ฟันไม่โดนทำไมดิ มาตรงนี้ครับ โอเคทางไปคือทางนี้ครับ ฟันสับ ไป อะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ หลบดีกว่า ไม่ยุ่งดีกว่าเฮ้ย อ๋อ ให้เราหลบแบบมันจะเหมือนแบบว่าอะไรนี่ไปเลยไปเลยรีบไปเลยเฮ้ยหมาเรียบร้อย คนต่อเลย
Die.
มีท่าด้วย เรียบร้อยขาดครึ่ง ติดเหลืองมาเนี่ย ไม่หรอกมั้ง นินจา shinobi ลองไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย หน่วง frame rate ตก ภาพมันก็ไม่สวยอะไรมากนะอาจจะมีเหลี่ยมๆนะครับ คือเกมมันเก่าเลยเล่นใน emulator โอเคเล่นใน emulator นะครับ ทำลาย เราจะทำลายนี่ดิ ทำลายข้าวของนะครับมันฟันไม่ค่อยโดนนะเพราะว่าตัวละครมันวิ่งไวมากเลยครับ มันไวจนแบบว่า จับจังหวะไม่ทัน มาอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ก็ยิงจังเลยออกมาดิ อุ้ยโหท่า โอ้ย สุดยอดครับไป มา ไหนอีกวะเนี่ย ก็ผมไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่นะ พอดีผมหาเกมเล่นไม่เจอ ไปเจอไอ้ shinobi มาเนี่ย เฮ้ย gameplay แล้วน่าเล่นก็เลย ลองเอามาเล่นดูนะครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ ร้อยแข็ง เฮ้ย อะไรวะ รถถังอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ ฟันสับเข้าไปสับ คนนี้ก็มันกวนจังเลย ทำลายรถถังอยู่ รู้เรื่องไหมเนี่ย มา อุ้ย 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 รัวเป็นเทคเคนเลย เอ้ย มันไม่ได้รัวเป็นเทคเคนเนี่ย มันฟันเป็น โอ้โห อะไรวะ อะไรเนี่ย อุ้ย โดนดิ อุ้ย บังคับยากเหลือเกิน ตัวละครวิ่งไวเกินเนี่ยนะทุกคน เนี่ยวิ่งไวก็มากเลย คือผมฟันมันไม่ทันเลยเนี่ย คัตซีนนะครับ โอ้เฮ้ย นี่มันนินจาหลงยุคป่ะเนี่ย มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ ไม่ใช่ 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 โห ต้องสู้กับไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย เฮลิคอปเตอร์อะ โอ้ย อุ้ย ระเบิดปรมาณู ขอโดดฟันหน่อยดิ ไม่ได้อะ ฟันรถได้อะ มีคนมาให้ด้วยนะ โอ้โห ตัวอะไรวะ มันคือเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เราต้องสู้กับมันเหรอเนี่ย เออ เห็นหลอดเลือดก็ต้องสู้กับมันนะครับ แต่ผมยังกระโดดมันไม่ได้เลย โห มันเอากดผิดอีกแล้ว กดผิดจังเลยเนี่ย ขอโดดหน่อยได้ไหม เฮ้ย teleport ได้ เฮ้ย teleport ได้ด้วย อุ้ย ได้ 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 อันนี้ได้อยู่ อุ้ย กระโดดก่อนสิ กระโดดก่อน ไหนวะเนี่ย เอาไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ยุ่ง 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 ยุ่งทำไม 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 อุ้ย อุ้ย มา โอเค ยากกว่ายากุซ่าอีกนะเนี่ย ครั้งที่แล้วก็เล่นยากุซ่าไปนะครับ โดนโอ้โหไม่ได้โอ้โหแม่ มันยิงทำไมเนี่ยยิงทำไมนี่ เนี่ยฟันได้แล้วฟันได้แล้วเริ่มได้แล้วนะ เริ่มได้แล้วนะไอ้นี่มันส่งคนมาทำไมทำไมอุ้ย อุ้ย นิ่งหมดนิ่งหมด นี่เนี่ยฟัน เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน นู่น นู่นโอ้ยนี่มันยิงจังเลย ไอ้นี่แน่ ไอ้ โดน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 ไอ้โดนโดน นี่อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย นี่แน่ เดี๋ยวยอมมันหน่อยยอมมันหน่อย มีคนมันยุ่งอีก อุ้ยเลือด เลือดอุ้ยอุ้ย ใจเย็นๆดิเฮ้ยเดี๋ยวดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายไหมเนี่ย อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเลือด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 ไปหยิบเลือดก่อน ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เก็บเลือดมา ก็มาดิครับมาดิครับ ฟันคนให้หมด มันส่งมากี่คนก็จัดการหมด อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย มันส่งระเบิดมาทำไม ส่งระเบิด ไอเฮลิคอปเตอร์นี่แม่ง ยอด โดดเอ้าไม่โดนเอ้าเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนมา นี่ทำไมอู้อะตาย
Never.
เฮ้ย เดี๋ยวดิ เอาใหม่เลยครับ โอ้ข้ามไปเลย ข้ามยังไงวะ มาดิ เอามีกระโดดไปแล้วนะ อุ้ยไม่โดน เอาดิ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 อุ้ยอุ้ยโดนระเบิด โดนระเบิดระเบิดไอ้บ้า อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดระวัง ฟันไปเรื่อยๆฟันไป คนไม่ค่อยถนัดนะเนี่ยเอ้ยไอ้คนไอ้คนไอ้คน แล้วอุ้ย โอ้ยโอ้ย มันอยู่ด้านหลังนู่นมันอยู่ด้านหลัง โอ้ย นี่เขาฟันจังเลยใจเย็นๆดิเฮ้ย สับ สับ เดี๋ยวเก็บเลือดเก็บเลือดให้หมด เก็บ โอ้ยใจเย็นๆดิ เดี๋ยวดิไอ้บ้าเอ้ย โดนดิ โดน สับสับ teleport teleport โห โอ้ยโอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่ อัด เฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงรบกวนมีคนเรียก มีคนเรียก ครับทุกคนเดี๋ยวกันฟันสับก่อน เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนวะคนเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน เฮลิคอปเตอร์ โอ้ยมันชนเลย ได้มาเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหมอุ้ย ไม่มากวนทำไมกำลังขายเครื่องบินอยู่ทำลายเครื่องบินอยู่ขายเครื่องบินกันเลยทีเดียว อุ้ย อุ้ยบ้าใจเย็นๆดิใจเย็นหลบ เดี๋ยวดิเดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวเลือดก่อนขอเลือดหน่อยได้ไหมเนี่ย หลบเอ้ยได้ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวก่อนวาบหนีวาบหนี วาบ วาบมาเยอะ วาบไวมาก วาบรัวๆวาบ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  เอ้ยนี่ นั่นทำไมมันนั่นฟันให้หมด ไม่โดน อุ้ยอีบ้า มันนักใช่ไหมอุ้ยเอาตาย อีบ้าเอ้ย เอาอีกทีนึงนะ อีบ้าเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะจัดการในตรงเฮลิคอปเตอร์อย่างเดียวเลย มานักใช่ไหม วาร์ปก่อนวาร์ป กระโดด กระโดดดิเฮ้ยกระโดดอุ้ยไม่ได้ กระโดด อุ้ยไม่ได้ไม่โดนทำไมไม่โดนวะ ระเบิดระเบิดหลบด้วย เก็บเลือด เลือดแล้วก็เต็มอยู่นะจะเก็บทำไมเก็บไว้ก่อนเถอะ หลบ วาบ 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 ฟันเอ้ยเดี๋ยวฟันเดี๋ยวได้ยิน โอ้โหมันจะยิง โดนดีครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ถ้ารอบนี้ตายไม่เล่นแล้วนะเฮ้ย โอ้โหโดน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  โอ้ยโอ้ยอีบ้า โดน โอ้ย เจ็บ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  โอ้ยไม่โดน ไหนวะ เอาไปไหนกันน่ะอุ้ยไอ้นี่ ไม่โดนอ่ะเฮ้ยมันหลบอย่างเดียวเลยไอ้เฮลิคอปเตอร์เนี่ย หลบไปใช่ไหมเนี่ย โดนพวกตัวเองไปดิโดนพวกตัวเองไป โดนพวกตัวเองไป โอ้ยนี่ไอ้พวกคนมันกวนทำไมกำลังจัดการเฮลิคอปเตอร์เองอยู่ นู่น นู่น นิ่งให้หมด ดาบเรามีอาคมที่รุนแรง สามารถพอฟันแล้วสามารถทำให้คนหยุดนิ่งได้และตาย ประมาณนั้นนี่คือแต่งเรื่องเองนะนี่ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ยังไม่เคยเล่นเลย โอ้โหมันยิงปืนกลเลยเหรอเล่นของแรงนี่หว่า เฮ้ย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 เกือบวาบวาบกระโดด กระโดดแทงกระโดดแทง วาบ ฟันดิครับฟันดิครับฟันดิครับ ฟันดิครับฟันดิครับ เดี๋ยวไปไหนวะ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์วิ่งชน บ้าเกลียดท่าวิ่งหนีว่ะทุกคน เอาไอ้คุณแกกดผิดอีกแล้ว กดผิด ใครตายแล้ว warp ไปเลยครับทุกคน warp ไปเลย warp ไปเลย เอาดิเอาดิอุ้ยตาย โอ้ยเรียบร้อยกว่าจะเอามันได้ ตายไปสองรอบ แล้วมีนินจาสาวคนหนึ่งเอามาช่วยตอนไหนวะเนี่ย ใน gameplay ยังเห็นเราคนเดียวมาช่วยตอนไหนเนี่ย โอเคครับอันนี้น่าจะเป็นคู่หู เรานะครับ
Leadership suits you well.
Ageha.
อุ้ยมันดี เหมือนกัน
You have no qualms about fighting your clansmen, even if they are already dead.
แต่ว่าตายเยอะไป หน่อย
Kobushi-sama told me what happened. I guess the Oboro village truly was destroyed.
You left the Oboro clan.
ภาพสวยอยู่นะครับ เนี่ย
These are not the affairs of a rogue ninja.
The Oboro are dead! You are the leader of nothing!
เล่นเกม shinobi ไม่ผิดหวังที่ โหลดมาครับ
Their deaths shall be avenged by my blade.
แต่มันยากนะ เห็นเขาบอกเล่น เกมยากอ่ะ
I do not need your help.
อันนี้มันเกมนี้มันยาก ไม่รู้มันจะเป็นยากจริงเปล่า
Leave here at once.
ไปแล้ว เงียบ นะครับ โอเคครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ